เอาไปต่อที่ฝั่งกนาบี้บ้าง
ครับ อ่า ไปความโชคร้ายครับของนักเตะแล้วก็ตัวของบาเยิร์น มิวนิกนะครับ หลังจากที่ปีนี้จริงๆแล้วเขาเองก็ไม่ค่อยได้เป็นตัวหลักขนาดนั้นนะครับของเสือใต้นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าพอนัดล่าสุดเนี่ย เขาได้ลงสนามและก็เจอทีมเก่าไง
อืม
อาร์เซนอลที่เป็นทีมเก่าเขานะครับ
อ่า
เคยมีคนถามว่าทำไมอาร์เซนเวนเกอร์ไม่ใช้เขาด้วยนะครับ ปล่อยไปให้เวส
โอ้ลืมไปแล้วเลยนะ
ใช่
<laughs> ลืมไปแล้วเลยนะว่า
เขาปล่อยไปให้กับเวส ผมจำไม่ได้เวสบอมหรือสโต๊กอะยืมตัว
อ่า
แล้วกลับมานะครับ แต่ว่าเจ็บล่าสุดคืออด ช่วยเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกเกมที่สองเลยื
อ ม
นะครับ ก็เป็นความโชคร้ายของทางฝั่งของโทมัสทูเคิล
ค่ะ
น่าจะเจ็บ สองถึงสาม สัปดาห์
อือฮึ
นะครับ เป็นกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังทางฝั่งซ้าย หายไปประมาณ สาม สัปดาห์เสร็จ เสาร์นี้ไม่ทันเกมแชมเปี้ยนส์ลีกนัดที่สองไม่ทัน ทั้งที่จริงๆแล้วตอนนี้ตัวเจ็บของบาเยิร์นก็เยอะอยู่แล้วด้วย นะครับ อ่ะนั่นคือทางอาการบาดเจ็บทีนี้ เคยนำเสนอข่าวเรื่องไบอัสซาราโกซา
อ่า
ที่เขาพูดภาษา
เราจำได้ชื่อเขาเหมือนชื่อเขาเหมือนทีม
อ่ะเหมือนเรอัลซาราโกซาเขามีปัญหาเรื่องการสื่อสารนะครับ เพราะว่าเขาพูดเยอรมันไม่ได้เลยนะครับ แล้วพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ด้วยนะครับ แกพูดแต่สเปนนะครับ ก็เลย ยังไม่สามารถปรับตัวได้นะครับ แต่ว่าล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวเองก็ออกมาปฏิเสธ ข่าวที่บอกว่าทีมจะปล่อยตัวเข้าไปนะครับ เขาบอกว่ายัง มีความตั้งใจจะอยู่กับบาเยิร์นต่อนะฮะในซีซั่นหน้านะครับ
อืม
เพราะว่าเขาเองก็อายุน้อยขอเวลาปรับตัวอีกหน่อย และเซ็นสัญญา ห้า ปีครึ่ง เพราะฉะนั้นผมยังอยากอยู่ที่เสือใต้ต่อ นะครับ
อ่ะ
ไม่ไปไหน
ไม่ไปไหน
อืม
นะคะ อ่ะ
ตัวเล็กแต่วิ่งไวมาก
มาที่อีกเรื่องนึงค่ะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งผู้จัดการทีมที่ เอ่อเนื้อหอม
ว่างงานมาสักพักแล้ว
เนื้อหอม ว่างงานมาสักพักแล้วแต่เขาเชื่อว่าเขาก็เลือก เขาก็เลือกแบบทีมที่
โอ้แน่นอน
จริตถูกกัน ไลฟ์สไตล์เขาเรียกอะไรการดำเนินชีวิตในสโมสรนี้ match กับเขา
คนนี้นี่เวลาเดินไปสมัครงาน ไม่ถามเรื่องว่าเงินเท่าไหร่ถามว่าเจ้าของนิสัยเป็นยังไง
ถูก เออนึกออกปะ
อยู่กับผมได้ไหม
ขอกินข้าวด้วยมื้อหนึ่งขอคุยก่อนดูก่อนว่าชะตาต้องกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย <laughs> อ้าวทางด้านของประธานสโมสรนาโปลีนะคะยืนยันเลยค่ะว่าต้องการที่จะดึงตัวคอนเต้เนี่ยซึ่งตอนนี้ก็เป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งของเขาเลยนะมาคุมทีมฤดูกาลหน้า
เลือกได้ อืม
ยินดีเสนอสัญญาตามที่เรียกร้องเรียกมาเลยสามปียี่สิบสี่ล้านยูโรหรือแปดล้านยูโรต่อปีแล้วงบประมาณบอกเลยว่าเตรียมไว้ให้ขอเพียงแต่ท่านตอบตกลงมาคุมทีมเรา นี่เป็นไง
คนจริงเจอคนจริงครับ
คนจริงเจอคนจริง
เพราะว่าเดลอเรนติสคุณผู้ชมก็น่าจะรู้ ความสุดยอดของเขาอยู่
แต่ เราก็ว่าคอนเต้เหมาะที่จะคุมแบบอะไรอย่างเงี้ยนาโปลีหรืออะไรคือคือ
ผมว่าปีแรกน่าจะคุยกันรู้เรื่องอะ
ใช่แต่ปีที่สองไม่รู้ไง
ไม่รู้อะ
ใช่
โหเดลอเรนติสนี่โหดขนาดไหนคุณผู้ชม เขา
และ
ไม่ยอมขายโอซิมเฮนอะ
แล้วไอ้พวกขอโทษนะคะขอใช้คำนี้พวก พอๆกันอะ พอเลเวลพอๆกันเนอะนะ
อืม
คนคนจริงเจอคนจริงอะปีแรกเนี่ยถ้าคุยกันดีมันคุยกันดีไง
อืม คุยกันดีก็ทุ่มอ่ะ
เออปีที่สองเนี่ยถ้าคุยกันไม่ดีก็ ก็
ก็มีฉีกสัญญา
เออก็แยกย้ายอะพูดเลยนะเดี๋ยวรอดู
อาจจะได้เห็นผู้จัดการทีมต่อยกับประธานก็รอบนี้ผมบอกกันเลย
ใช่นั่นแหละสิ่งสิ่งที่ฉันคิดอยู่แต่ไม่กล้าพูดออกไป
จริงๆ โอ้โหคุณผู้ชมจำได้ไหม
สิ่งที่ฉันคิดอยู่แต่ไม่กล้าพูดออกไป
ประธานสโมสรคนนี้เขา สามารถที่จะกระชากนักฟุตบอลบอกว่าเองจะไปไหนเองมาแถลงข่าว
อืม อืม
ทำแบบนั้นกับควีชาไปแล้วทำแบบนั้นกับ โอซิมเฮนมาแล้วแล้ว เชลซีซื้อโอซิมเฮนหนึ่งร้อยยี่สิบล้านใช่ไหมทุกคนบอกขายแน่นอนโรมาโน่ก็บอกพิจารณาเขาบอก
อืม อืม
ผมไม่ร้อนเงิน
เออ
แล้วพอนาทีสุดท้าย
ไม่ได้ร้อนเงินจะขายทำไม
ทุกคนยังคงยื้อว่าร้อยกับร้อยยี่สิบใช่ไหมคนก็บอกอ๋อแสดงว่าเงินไม่ถึง
อืม
ก่อนปิดตลาดซาอุมาหนึ่งร้อยหกสิบคือเพิ่มให้สี่สิบ
อืม ใช่ก็ไม่ขาย
อ๋อผมไม่ขาย
ไม่ได้ร้อนเงิน <laughs> เลิศเนาะ
สุดยอด แต่พอปีนี้อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว
อยากตอบอยากตอบคนแบบนี้บ้างจังเลยอะป๊อปขอโทษนะพี่ไม่ได้ร้อนเงินเลยไง
ไม่แล้วแล้วเด็ดกว่านั้นคือไอ้คนที่ไม่ร้อนเงินอ่ะเออมันมีเศรษฐีแต่พอมาปีนี้บอกอ๋อเดี๋ยวผมขายแล้วนะแล้วผมจะขายให้ต่ำกว่าร้อยด้วย
<laughs> อ่า นี่เป็นไงล่ะ
คน
เจ๋งอะ
เส้นบางๆ
<laughs> นี่บอกเจ๋งนี่บอกเส้นบางๆ
เส้นบางๆระหว่าง genius กับ crazy
<laughs>